สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่เฮ็บเอ่อแม่ทิพย์เห็นอ่าหนอนเนาะจ้ะเนาะ หนอนอยู่ในต้นไอ้ นี่จ้ะ ไอ้นี่ล่ะพี่น้องแม่ทิพย์ว่าปลูกปลูกไอ้ ต้นไม้อยู่ไทยอ่ะจ้ะหนอนมันจะหลายไหมพี่น้องเพราะว่าอากาศมัน มันอุ่นเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยแม่ทิพย์เห็นสองสามตัว แม่ทิพย์ก็เลยเฮ็ดอ่าน้ำยา คือแม่ทิพย์เฮ็ดอยู่อเมริกาจ้ะ ก็บ่มีหยังจ้ะมีแต่น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานกับอ่ากาแฟแม่จ้ะ แม่ทิพย์สิเอามาสีดเขาว่า บัดนี้สิมึงสิมึงว่ามันสิลงบ่แม่จ้ะ เพราะว่าเห็น เห็นโตใหญ่เด้อพี่น้อง หนอนตัวเขียวนะคะ อ่าเป็นอีหยังที่บ่ชอบบ่ชอบจะตัวหนอนนี่เว้าซื่อเลย อ่าเป็นอีหยังที่เกลียดมากๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะเดี๋ยวแม่ทิพย์ ใบเขาแหว่งเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ก็ฮู้ได้เลย ว่าต้องมีหนอน เห็นใบแหว่งอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นใบแบบที่เขาปงเขาขึ้นใหม่ไหมจ้ะ ทีนี้ก็มาดูกันตัวหนอน เนี่ยจ้ะดูดินะ ตัวเบลเลอร์เลยตัวตัวเขาสีเขียวก็เลยมองจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวเบลเลอร์เลย เกลียดที่สุดคือตัวหนอนจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นต้นเลมอนจ้ะต้นเลมอนที่ ใบด่างไหมจ้ะพี่น้อง ต้นเลมอนใบด่างแล้วก็ จะมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะ เกลียดที่สุดก็คือตัวหนอนนี่นี่ล่ะ แม่ทิพย์ถึงแบบว่าปลูกผักอยู่เมืองไทยอ่ะ บ่ชอบจริงๆจ้ะพี่น้องคือตัวหนอนหลายหนอนหลายว่าซั่นเถอะ ศัตรูพืชนี่ศัตรูพืชพืชนี่คือหนอนนี่หลายแห้ง นี่ตัวหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งเห็นไหมตัวหนอนนะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย และอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล เนี่ยเห็นที่เห็นเห็นน่ะคือสามตัว คือสามตัวนะ เพราะว่าใบ ใบเขากำลังโตโอกำลัง เขากำลังผลัดใบว่างั้นเถอะเนี่ย ใบเขากำลังแตกยอดใหม่ ทีนี้ไปฉีดกัน ดูซิว่า เขาจะตายไหมเพราะว่าหนอนตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้ไม่เห็น นี่ใบก็ใบแหว่งนะ แต่ไม่เห็นตัว เนี่ยใบแหว่งนะ ไม่เห็นตัว เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยตัวหนอนนี่ไม่รู้เป็นอะไร ไป ไปดูกันว่าจะเขาจะ อันนี้ไหม ไอตัวที่ทำก็ไม่มีอะไรคือทำใช้ประจำอยู่ที่โน่นคือตัวนี้เลย ทั้งเพี้ยทั้งทั้งฆ่าหนอนทั้งเพี้ยเลย ตัวนี้ ถ้าฉีดตัวนี้แล้วไม่ได้ไม่ตาย ก็จะหาอย่างอื่นมาฉีดต่อ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรอะ กาแฟ กาแฟแล้วก็น้ำยาล้างจานแค่นั้นนะสองอย่าง ปกติที่ทำอยู่ที่อเมริกามันใช้ได้ ใช้ประจำ แต่จะมาดูที่ไทย ที่ไทยก็ทำนะ ทำฆ่าเพี้ย แต่หนอนนี่ยังไม่ได้ลองสักทีหนึ่ง เนี่ยปั๊มก่อน เนี่ยไปดูนะคะ ตัวนี้เลย ตัวใหญ่ด้วย ดูดิหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับหัวเขาก่อน ปรับหัวเขาก่อน โอเค ดูซิว่าเขาจะตายหรือเปล่า เนี่ย เขาไม่สะทกสะท้านเลยนะ เขาตัวใหญ่ไง เขาไม่เป็นไรเลย เขาไม่มีอาการเลย หัวเขาแหละ เห็นไหมนะ เห็นตัวเขาไหมนะ อันตัวเขา อันตัวเขาจะ เห็นไหม ตัว ตัวเบลอเลยร่วงแล้ว ร่วงแล้ว ตัวเบลอเลย ยี่เป็นอะไรที่ไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆ ร่วงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว ก็จะฉีดประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี หนอนนี่แหละที่บ้านเราจะปลูกจะเป็นอย่างเงี้ย หนอนจะเยอะ ถ้าไม่ที่ปลูกอยู่พุ่นนะจ๊ะพี่น้อง แม่ทิพย์จะเน้นพวกเพี้ยจ้ะ เพราะว่าเพี้ยจะหลายหนอนจะไม่ค่อยนี่หรอก เพี้ยจะเยอะ แต่ที่นี่อ่ะ ส่วนมากจะหนอนเยอะกว่าเพี้ยปิดเลยเนี่ย ปรับอีกแล้ว ปรับตัวหัวเขา ปรับให้เขากระจายหน่อยหนึ่ง หัวฉีด เพราะว่ามันจะได้ทั่วถึง ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน เนี่ย ใส่นั่นไป ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกไป นะ ฉีดเข้าไป เนี่ยอีกตัวหนึ่งเห็นไหม หนอน หนอนเยอะ มันอันนี้ไปหน่อยหนึ่ง ปรับเขาหน่อย สองตัวเห็นสองสามตัว โอเค เพี้ยก็จะ ถ้ามดมดก็เยอะ มดก็จะนำพาเพี้ยมา ฉีดเขาหน่อยหนึ่ง ไปไหนละร่วงลงฝั่งนั้นเห็นไหม ก็ร่วง ตาย ตายจ้ะ เนี่ย ใช้นี่ฉีดก็ได้แล้ว ตายอยู่ ก็ฉีด เพราะว่า เนี่ยต้นเขาก็จะประมาณนี้ ยอดอ่อนเขาขึ้น ก็เลยทำให้ มีหนอน เนี่ยตัวหนอน ตายอยู่จ้ะ เดี๋ยวต้องเอาไปฉีดตรงนู้นด้วย ตรงนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนอนเห็นไหม นี่ตัวหนึ่ง มีสี่ตัวนู่นน่ะ เนี่ย ตัวหนึ่ง เห็นเยอะเลย ก็มาหาต้นมะนาว ก็ฉีดต้นมะนาวไปด้วย รู้สึกว่าใบเขาจะแหว่งๆตรงนี้ ก็ฉีดไป แต่ไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวหรอก แต่ว่าใบแหว่งๆก็ฉีดไป ทีนี้ก็จะกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม แต่ว่าที่เดิม คิดว่าคงเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวพาดู เนาะ นี่เลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหม ตัวหนอน ตัวหนอนตัวนั้นนะจ๊ะ เห็นไหมพี่น้องเอ้ย เห็นไหม นะ เขายังไม่ตายสนิทเท่าไหร่นะ แต่ คิดว่าเขาคงตายอ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เนี่ยอีกตัวหนึ่งจ้ะ เนี่ยอีกตัวหนึ่ง เนี่ยตัวหนอน ตัวแรกไม่เห็น ตัวแรกไม่เห็น เนี่ยเพิ่งเห็น แล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ร่วงแล้วเนี่ยร่วงลงไปแล้ว ร่วงลงไป แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่เห็นไหม ตัวเล็กๆก็ตายละ เนี่ยเพราะว่ายอดยอดก็อ่อนเขากำลังขึ้น เนี่ยยอดอ่อนเขากำลังขึ้นเลย ทำให้มีหนอนเยอะและหนอนตัวใหญ่ด้วย เป็นหนอนตัวใหญ่ด้วย นี่แหละจ้า เรียบร้อยอยู่จ้ะพี่น้อง น้ำยา ไม่มีอะไรมากน้ำยาคือมีแค่ น้ำยาล้างจาน นี่นะน้ำยาล้างจานแล้วก็ กาแฟ แค่นั้นจ้ะ ไม่มีอะไรมาก เห็นไหม ตายละ พรุ่งนี้ต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารู้ๆที่แน่ๆคือตายแล้ว ประมาณนี้เลยจ้า เรียบร้อย ตัวนี้ก็ ปิว ตัวนั้นลง นี่เลยจ้ะเพี้ยก็ตายเพราะว่าเพี้ยเคยใส่มาแล้ว เพี้ย เนี่ยเพี้ยต้นนี้ ต้นมันปูจะเพี้ยเยอะมากเนี่ย เนี่ยเพิ่งจะฟื้น เพิ่งจะมียอดเพิ่งจะฟื้นเพราะว่าเอามาฉีดเขา เห็นไหมใบเขา แมลงกินใบ ตีนเนี่ยเพิ่งจะฟื้นจากเพี้ย ทั้งเพี้ยทั้งแมลงทั้ง อันนี้เลย เนี่ยเพิ่งจะฟื้น แต่ก่อนนี้ดำจน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะเราไม่ได้อยู่บ้านก็ไม่ได้ดูแลเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพิ่งจะฟื้น ง่ายๆการดูแล ถ้าเราได้ดูแลนะ แต่เราสำคัญคือเราไม่อยู่ เราก็ไม่ได้ดูแลเนี่ยเห็นมันหมดแล้วน้ำหมดแล้ว เกลี้ยงกระป๋อง ไปก่อนนะคะคลิปนี้พาชม การ ไล่แมลงไล่หนอนไล่แมลงจ้ะพี่น้อง ไล่เพี้ยจ้ะ